สวัสดีครับ อันนี้เป็นการ test magnetic นะครับ สวิตช์ขับ blower นะครับ ระบบไฟ 200 โวลต์นะครับนี่ ไฟญี่ปุ่น 200 โวลต์นะครับ ผมก็เอาหน้าไฟ L1 กับ L3 นะครับ 200 โวลต์มาขับหน้าคอยตรงนี้ได้เลยนะครับ A1 A2 นะครับ โดยที่ต่อ เข้ามาที่หน้า NO นะครับ ตัวนี้ ถ้า Mag ทำงาน NO ก็จะติดนะครับ แล้วก็เอา NO มาคร่อมสวิตช์สตาร์ทนี้นะครับ แล้วก็ output นะครับ ก็จะมาผ่าน NC ที่ overload ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น NC นะครับ เป็นสวิตช์ stop สีแดงนะครับนี่ stop นี่ start นะครับ เดี๋ยว test นะครับปั๊บนี่นะครับ เดี๋ยว stop นะครับ นี่นะครับ start ปั๊บเดี๋ยว test overload ครับ จิ้มไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ overload แล้วขาตัวนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ อันนี้ก็ต่อ lamp หลอดไฟได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับดังแล้วตีดโอเคนะครับ ขอจบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ reset นี่นะครับ นี่ โอเค